โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสคริปต์ Roblox เช่นเคย นะครับโดย map ที่ผมจะมารีวิวในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ map Steal a Brainrot นั่นเองนะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์นะแล้วก็ขั้นตอนการรันสคริปต์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับแค่เอาสคริปต์ไปวางที่ตัวรันแล้วก็สามารถรันได้เลยนะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับเป็นสคริปต์ที่สามารถเล่นได้ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือเลยนะครับแล้วก็วิธีการเอาก็ไม่ซับซ้อนเลยลิงก์ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะหรือว่าใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็ไปเอากันได้นะครับก็จะเป็นไงเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสคริปต์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ <coughs> อันนี้นะครับก็จะเป็นสคริปต์นะครับผมก็จะมีชื่อว่า Hydra Hub นะครับ ก็สคริปต์นะครับก็นี่จะมีล่องหนด้วยนะครับเอ้ยล่องหนใช่นั่นแหละนะครับก็จะเป็นล่องหนแล้วก็จะมีกระโดด อันนี้ Infinite Jump ก็เหมือนที่ทุกคนรู้นะครับก็กระโดดได้ไม่จำกัด แต่อันนี้น่าจะฟังก์ชันนี้น่าจะไม่ได้หรือเปล่า ส่วนนี้ไฟล์นะครับอันนี้ก็คือบินนะครับผมนี่สามารถบินได้ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่กระโดดไม่จำกัดน่าจะบั๊กนะครับทุกคน ตอนนี้ที่ทุกคนรันเนี่ยก็คือเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรมันล่องหนให้เราแล้วนะ เดี๋ยวผมลองไปขโมยดูดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถขโมยได้หรือเปล่านะครับ ผมจะทำไงดี เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะครับทุกคน นะ เดี๋ยวลองดูว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรคือผมรันไปแล้วอะแต่มันเปิดหมด หมด เอามาตายให้ผมเองนะนี่นะครับ โอ้โหโดนป้อมหุ่นยนต์ยิงว่ะ อันนี้ก็ anti KB ก็คือน่าจะกันป้อมหุ่นยนต์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมี auto laser cave ด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าจะเป็นไงเนี่ยเห็นว่าโดนป้อมปืนยิงนะครับคือตัวมันไม่เซนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูนะ อ่ะยิง นะ ตัวไม่เซนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองขโมยปุ๊บ แล้วลองขยับดูนะครับ แต่ของน่าจะตกนะทุกคน เดี๋ยวผมลองขโมยแล้วดูว่าจะมีใครเห็นไหมนะครับ เหมือนผมต้องเปิดฟังก์ชันนี้ใหม่หรือเปล่า นี่ อ่ะดูกันว่าจะล่องหนได้หรือเปล่านะ อันนี้มันคือล่องหนได้ไหมวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโปรมองนะครับ X-ray ตรงนี้นะครับก็จะสามารถเป็นฟังก์ชันในการมองทะลุนะ แล้วก็ ESP time นะครับก็ดูเวลาแต่ละบ้านได้นะครับแล้วก็ ESP Brainrot ตรงนี้นะครับ ก็สามารถดู Brainrot ที่ราคาแพงที่สุดได้นะครับแล้วก็ Tracer ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Tracer Laser ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ ESP Player นะครับอันนี้ก็จะดูคนแล้วก็ FPS Boost ก็คือ เรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้แบบภาพมันต่ำๆนะครับเพื่อที่จะ boost FPS นั่นเอง นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คอะไรหน่อยนะทุกคน ต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันในการแบบ หา หา brainrot ก็ไม่มีแล้ว นะครับอ่ะเชื่อมาแล้วกันนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทำไมล่องหนดูดิว่าล่องหนได้จริงไหมนะครับ แต่ขโมยนี่เหมือนมันจะขโมยได้นะ ใช้บินไปด้วยแล้วก็ขโมยไปด้วยทุกคน เดี๋ยวผมจะลองถือตัวนี้ดูนะครับ อันนี้ผมเปิดล่องหนดูดิ ว่าผมจะโดนตีไหมนะครับ เอ้า แล้วหลุมมันกันได้จริงเนี่ย โดนต้มแล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวผมจะออกไปนะครับและมีวิธีเดียวคือที่ผมจะลองนะ คือผมจะลองขโมยนะครับแล้วผมเปิดฟังก์ชันบินนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราเตรียมตัวเปิดไฟล์เลยนะครับทุกคน ขโมยอะไรดี ผมจะขโมยนี้นะครับ แล้วผมกดไฟ แล้วตัวผมลอยแล้วตัวผมลอยนี่นะครับทุกคน แล้วตัวผมลอยนะครับ แล้วตัวผมลอยโอ้โหผมโดนว้าวอ่ะโอ้โหจบแล้วเอ้ยแต่มันก็สามารถไอ้นี่ได้นะทุกคน มันก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรมันก็สามารถลอยได้นะครับใครที่ขโมยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองกลับบ้านเล็กน้อยกระจิกกระจายให้ดูแล้วกันนะครับ ชึบ นี่ขึ้นมาตรงบันไดแล้วก็กดไฟล์ก็ได้นะครับทุกคน นี่ไม่เราก็กดไฟล์ก็ได้นะจังหวะนี้นะครับ ไฟล์ก็คือมันจะนี่เลยนะครับแล้วก็ดึงหน้าจอขึ้นอย่างนี้นะทุกคนมันก็จะมีวาร์ปด้วยนะครับ นี่แต่ได้จริงเชี่ยเจ๋ง ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะถ้าทุกคนชอบนะครับก็อาจจะไม่ได้โหดมากนะครับแต่แนะนำว่าแบบไปขโมยแล้วก็บินเอาได้ดีเหมือนกัน นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นสคริปต์อะไรก็รอติดตามกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ